แกงนี่แหละพี่น้องเรียบร้อยมาเด้อกินเด้อ
อ้าวอ่างเอ้าเฮ็ดเนี่ย
อืมนี่เอิ้นพี่น้องหน่อยติแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้องนี่ผู้หาหานำกันนี่บ่าวเพิ่นนี่เนาะพากินกลับก็ได้ได้หลายเติบเนาะนี่พี่น้องนี่ได้หลายเติบเห็นบ่พี่น้องนี่กบข้าวเบื่อเนาะตำเรียบร้อยแล้วแกงเลยพี่น้องใส่ข้าวเบื่ออืมเคี่ยวใส่ข้าวเบื่อแล้วนี่พี่น้องผักขาผักขะแยงขะแยงหน้าแสงผักขานี่ไม่ไหม้เก็บมาใส่หอมๆสุดยอดเลยแหละเรียบร้อยพี่น้อง แกงนี่แหละพี่น้องเรียบร้อยมาเด้อกินเด้อ
อ้าวอ่างเอ้าเฮ็ดนั่นก็เฮ็ดเว้ยตื่นนอนอยู่
มาเด้อพี่น้องมา โอ้ยแซ่บสุดยอดพี่น้อง
อืม
อืมนี่
อืมอืม
เอิ้นพี่น้องหน่อยติ
อืมเรื่อง
ฮะ
พอแล้ว
ลูกชายเอิ้นพี่น้องมาเด้อพี่น้องนี่อันนี้ผู้สาว
เจ้าก็ได้ เจ้าก็บอก
นี่แซ่บพี่น้องหน่อไม้สดไผสิได้กินยามนี้หายากเลยพี่น้องเอ้ยจบคลิปก่อนพี่น้องกินก่อนยันมันเบิดนี่นี่เลยจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตามแหน่โอเคบาย